สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายวิเคราะห์ดวงชะตา ของชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนเมษายน 2564 นะคะ โดยอาจารย์อัญชุลีพร คลิปนี้อาจจะไม่ตรงกับดวงชะตาของบางท่านบางคน เพราะขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละท่านแต่ละคน สูงต่ำดีร้ายแตกต่างกันไป แต่พอนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติ หรือการตัดสินใจในอนาคตของท่านได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีดวงดาวกี่ดวงและจะส่งผลดีผลร้ายอย่างไรในดวงชะตาของท่าน จะมีดาวย้ายราศีถึง4ดวง มีดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นกลุ่มดาวที่ส่งเสริมดวงชะตาของท่าน จะย้ายราศีไปสู่เรือนกัมมะ และยังมีดาวพระอังคาร ดาวมฤตยู ดาวพระเกตุ ดาวพระเสาร์ร่วมอยู่ด้วย และเมื่อดาวพฤหัสบดี เล็งถึงพระเสาร์จะส่งผล คือคู่เปลี่ยนแปลง คือการเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้น เรามาดูเรื่องการเงินการงานและการศึกษากันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2564 ไปจนถึงวันที่ 27 กันยายน 2564 ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในกิจการงานของท่าน อาจจะได้เปลี่ยนงานใหม่ บางท่าน ตกงานก็จะได้งานทำใหม่ หรือบางท่านอาจจะเอางานเก่ามาขัดเกลา มาดัดแปลง มาวิเคราะห์ใหม่ก็ได้ หรือ ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆเสริมขึ้นมา ในกิจการงานของท่าน ถ้าเป็นเรื่องการศึกษา ท่านก็จะอาจจะมีมุมมองในการเรียนรู้ใหม่ๆ เช่น อาจจะไปศึกษาเรียนรู้ทางออนไลน์บ้าง ทาง ค้นคว้าในตำราบ้าง หรือรับฟังความรู้ความคิดเห็น จากครูอาจารย์หรือผู้ใหญ่ท่านอื่นๆบ้าง เพื่อนำมา ทำรายงานทำวิเคราะห์ทำโปรเจกต์ ที่ดีในด้านการเรียนรู้การศึกษาต่อไป เรื่องการงานของท่านจะมีผู้ใหญ่ผู้ชาย ที่จะให้คุณแก่ท่านคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่อย่างลับๆ บางท่านอาจจะได้ มีการประสานงานกับคนอื่นๆ หรือ อาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามาร่วม หุ้นร่วมกันในกิจการงานของท่าน ช่วงนี้ท่านจะต้องรู้สึกเหน็ดเหนื่อย หรืองานหนักมากๆบางทีก็รู้สึกกดดัน กลืนไม่เข้าคายไม่ออก จำเป็นต้องทำเกี่ยวกับ เรื่องปัญหาเก่าๆใน หุ้นส่วนหรือในงานของท่าน ให้ได้ให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ แล้วจะมีความยั่งยืนต่อไปในอนาคต วันที่ 14 เมษายนไปจนถึงวันที่ 29 เมษายน งานที่ประสบความสำเร็จดีมากคืองานเกี่ยวกับ การสื่อสาร การติดต่อเจรจา การใช้คำพูด การประชาสัมพันธ์ การออกสื่องานออนไลน์ ออกสื่อโซเชียล หรืองานทางไกล งานต่างประเทศ หรืองานที่เกี่ยวกับเบื้องหลัง งานที่อยู่ข้างหลัง งานที่เป็นงานที่เราสนับสนุนต่างๆ และงานที่เราทำอยู่ลับๆ ที่ยังไม่ได้บอกใคร จะประสบผลสำเร็จดีและ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ มากนะคะในช่วงนี้การเงินจะสะพัดดีขึ้นมาก แต่บางครั้งเราอาจจะ คาดหวังเต็ม 100% ไม่ได้ คือบางครั้งอาจจะมีความไม่แน่นอน เพราะว่ามีดาวมฤตยูเล็งดวงชะตาท่านอยู่นะคะ ฉะนั้นท่านต้องรอบคอบในการวางแผนทางการเงิน บางทีบางท่านอาจจะต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อน ให้ตัวเองดูดีมีสง่าราศี มีความน่าเชื่อถือก่อน และให้ระวังการใช้คำพูดในการเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ กับคู่ค้าคู่ขายกับหุ้นส่วน ให้ระวังให้ดีก่อนที่จะ พูดคุยอะไรออกไปแล้วความสำเร็จก็จะตามมา ให้ระวังการก่อเกิดหนี้สิน หรือบางครั้งท่านอาจจะได้กู้เงิน หรือเป็นหนี้สินก้อนใหญ่ เพื่อนำมาลงทุนในกิจการต่างๆของท่าน หรือนำมาลงทุนในโปรเจกต์ใน งานต่างๆของท่านที่คิดจะทำ ช่วงนี้ท่านจะมีศัตรูคู่แข่ง ในกิจการงานของท่าน ให้ท่าน ระงับอารมณ์ ให้นิ่งให้มากๆนะคะ แล้วศัตรูคู่แข่งของท่านจะแพ้ภัยไปเอง และบางท่านอาจจะโดนโกง โดนหักหลัง หรืออาจจะผิดพลาดในเอกสารสัญญาต่างๆ ให้ท่านรอบคอบเรื่องเอกสารสัญญาให้มากๆนะคะ ช่วงนี้ และให้ระวังคดีความต่างๆทางการเงินด้วย ระวังจะเสียชื่อเสียง มีคนคอยอิจฉาริษยาท่านอยู่ลับๆ หรือ จะมีคนพูดให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ และให้ระวัง การใช้คำพูดของตัวท่านเองบางที รีบร้อนพูดเกินไปไม่ทันคิด อาจจะเกิด การผิดพลาดได้หรือคนอื่นที่รับฟังไป อาจจะแปลความหมายไปในทางที่ผิดทำให้ท่านเสื่อมเสียได้ ช่วงนี้ท่านจะมีความน่าเชื่อถือมีเครดิตดีขึ้น และจะมีผู้คนยอมรับมากขึ้นในกิจการงานของท่าน รวมทั้งคนในครอบครัวท่านด้วย ด้านการเงินบางท่านอาจจะรอการอนุมัติ จากสถาบันการเงินอยู่ หรือบางท่านโชคดีอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่มาติดต่อซื้อขาย หรือได้ขายสินค้าชิ้นใหญ่ๆออกไป หรือบางท่านอาจจะได้ขายอสังหาริมทรัพย์เลยก็ได้ หรือบางท่านอาจจะได้เงินมาแบบง่ายๆแบบฟลุกๆอะไรที่บางทีคิดว่าจะขายไม่ได้ก็ขายได้ <laughs> มันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง แต่ให้ระวัง ท่านอาจจะมี ข้าวของ เสียหายหรือของหาย หรือวัสดุสำนักงาน ของท่านหาย อาจจะได้ซ่อมหรือเป็นรายจ่ายที่คาดไม่ถึง และจะเสียเงินไปกับคนในครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย รวมทั้ง การเดินทางต่างๆด้วย ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ คนโสด อาจจะพบเจอคนถูกใจ หรือบางท่านอาจจะมีรักครั้งใหม่เกิดขึ้นก็ได้ บางคู่อาจจะถึงขั้นได้แต่งงานกันเลยทีเดียว ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ท่านจะมีกิจกรรมทำร่วมกันมากขึ้น แต่บางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ผู้ใหญ่ในเรื่องความรักนะคะ อาจจะ ลำบากใจกดดันหรือบางคู่ อาจจะถึงขั้นแตกหักกันไปเลยก็ได้ ตั้งแต่เดือนเมษายน 2564 ไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายน 2564 เลยนะคะ ฉะนั้นให้ท่านพาคู่ของท่าน ชวนกันไปถือศีลปฏิบัติธรรมร่วมกัน จะได้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ในอนาคตข้างหน้านะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพกันค่ะ ให้ระวังเกี่ยวกับ ความเครียด ปวดหัวไมเกรน ความดัน เป็นกังวล เกี่ยวกับระบบประสาทสมอง ระบบเลือด เส้นเอ็น กล้ามเนื้อกระดูก แล้วก็เกี่ยวกับช่องท้องก็กระเพาะอาหารกรดไหลย้อน ถ้าเป็นช่องปากก็ เป็นพวกเหงือกฟัน แล้วก็ พวกระบบภายใน อวัยวะต่างๆแล้วก็ จะมีพวกระวังริดสีดวง แล้วก็ระวังระบบสายตา ให้ระวังการทะเลาะวิวาทด้วยช่วงนี้ แล้วก็จะมีอุบัติเหตุเล็กๆ เป็นแผล แล้วก็จะเลยจนไปถึงการผ่าตัดใหญ่เลยอันนี้ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ต่อไปสีที่เป็นมงคลของชาวลัคนาราศีกรกฎคือ สีแดงสีฟ้าสีเขียวสีส้ม และเลขที่เป็นมงคลก็คือ เลข1เลข4เลข5เลข6สำหรับ การทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเราขออวยพรให้ทุกๆท่านประสบความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญสาธุ อย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะ